กำแพงเมืองพังทลาย แม่ทัพของพระเจ้าตรัสกับโยชูวาว่า ถึงแม้ว่าชาวเมืองเยริโคจะปิดกั้นประตูเมืองไว้ ไม่ให้ชาวอิสราเอลเข้าไปได้ แต่พระเจ้าจะทรงประทานชัยชนะแก่โยชูวา พระองค์ทรงบอกวิธีที่จะชนะสงครามแก่โยชูวาด้วย เขาก็ยินดีเชื่อฟังพระเจ้า วิธีการที่พระเจ้าทรงบอกเป็นดังนี้ โยชูวาต้องให้ทหารยืนเรียงแถวและเดินขบวนไปรอบๆกำแพงเมืองเยริโค และให้ปุโรหิตพวกหนึ่งแบกหีบพันธสัญญาไปด้วย ส่วนปุโรหิตอีกเจ็ดคนเดินเป่าแตรยาวนำหน้าหีบพันธสัญญา กองทัพทหารและปุโรหิตก็เดินรอบกำแพงอยู่หกวัน วันละหนึ่งรอบ เมื่อถึงวันที่เจ็ดทุกคนทุกคนตื่นแต่เช้าตรู่และเริ่มเดินขบวนเช้ากว่าปกติ เพราะว่าวันนี้พวกเขาต้องเดินขบวนรอบกำแพงเมืองเจ็ดรอบแทนที่จะเดินแค่รอบเดียว พวกปุโรหิตเจ็ดคนเป่าแตรยาวตลอดเวลาที่เดินขบวนเหมือนกับทุกๆวัน พอเดินครบเจ็ดรอบปุโรหิตก็เป่าแตรครั้งสุดท้ายดังสนั่นหวั่นไหว ทันใดนั้นโยชูวาก็ร้องสั่งทหารของพวกเขาของเขาให้ตะโกนเสียงดังพร้อมกัน เพราะว่าพระเจ้าประทานชัยชนะให้เราเหนือเมืองนี้แล้ว ทหารก็ตะโกนเสียงดังกึกก้อง และกำแพงเมืองก็พังทลายลงมา ทหารเดินขบวนแห่กันเข้าไปในเมืองเยริโคและยึดเมืองไว้ได้ พวกเขาไม่ลืมที่จะดูแลนางราหับและครอบครัวของเธอด้วย เพราะนางได้ช่วยชีวิตผู้สอดแนมไว้ แล้วกองทัพชาวอิสราเอลก็เผาเมืองนั้นและนำของมีค่าเช่นเงินและทองไว้ในคลังสมบัติของพระเจ้า